สวัสดีครับ ข้อนี้นะครับ ดำได้เดินก่อนครับ สถานการณ์นะครับ ดำทางด้านขวาครับ ยังไม่รอดครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดำต้องหาทางตัดหมาก ของขาวนะครับ ให้ออกจากกันให้ได้ ถ้าดำเริ่มจากการสร้างสองห้องครับ ขาวเบียดเข้ามาดำเชื่อม ขาวเชื่อมด้วยครับ ถ้าแบบนี้นะครับต่อให้รอดได้เนี่ยพื้นที่ก็เล็กเป็นอันมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเรารอดทางด้าน ขวานะครับ ด้านซ้ายอาจจะไม่รอดด้วยนะครับ ลองหาเม็ดเด็ดดูครับว่าเราจะใช้วิธีไหนครับ กระบวนท่านะครับที่เราจะประสบความสำเร็จในรูปนี้นะครับ นั่นก็คือเราจะใช้ ช่องว่างนะครับ ในการตัดหมากนั่นก็คือเราจะใช้ท่าผ่าหมากครับ โดยการเดินที่ดำหนึ่งแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดขาวอัตริที่นี่ ดำก็ ค่อยผ่าหมากอีกรอบหนึ่งครับ ทางด้านบน พอเราผ่าหมากแบบนี้ครับ ก็จะมีจุดให้ขาวได้เล่นได้ก็คือที่ A กับที่ B เท่านั้นนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ถ้าเกิดเขาอัตริที่ A ก่อน ดำก็ ตัดครับ คราวนี้พอตัดมันก็เลยกลายเป็นสองทางเลือก ว่า เนี่ยขาวเนี่ยอยากจะเดินที่ A หรืออยากจะเดินที่ B ถ้าเกิดเขากินที่ A ครับ เราก็เดินที่ B อย่างนี้สี่เมตรตรงนี้ก็ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองกลุ่มของดำก็จะรอดโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ถอยกลับไปครับ ขาวเนี่ยเปลี่ยนใจครับมากินที่ B ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราก็ถอยกลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวัดลมหายใจกันแล้วเนี่ย ดำมีลมหายใจเยอะกว่าขาวครับ ขาวที่อยู่ข้างในครับก็ตายเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ลองไปใช้ท่าผ่าหมากดูนะครับ แต่ว่าในรูปนี้ครับ เราผ่าสองรอบนะครับ ลองไปทำความเข้าใจนะครับ เราจะได้ใช้ได้คล่องๆนะครับ แล้วก็พบกันใหม่นะครับ โจทย์หน้านะครับ สวัสดีครับ